พบนวัตกรรมใหม่เก้าอี้ปรับเอนไฟฟ้า Power XR จาก La-Z-Boy เก้าอี้ปรับเอนไฟฟ้ารุ่นล่าสุดที่มอบความสบายสูงสุดด้วยจังหวะการเลื่อนและปรับเบาะเก้าอี้ที่ราบรื่นอย่างแท้จริง มอเตอร์ 2 ตัว ตัวหนึ่งใช้ควบคุมการปรับระดับที่พักเท้า ส่วนอีกตัวควบคุมการปรับระดับพนักพิง รีโมทใช้งานง่าย สามารถเลือกปรับระดับแยกเฉพาะพนักพิงที่พักเท้า หรือเลือกปรับพร้อมกันได้ทุกองศาความสบายที่คุณต้องการ ผ่อนคลายไปกับการปรับเอนอย่างราบรื่น โดยที่เบาะนั่งจะปรับเลื่อนสัมพันธ์กับระดับของพนักพิง ระบบกลไกลิขสิทธิ์เฉพาะ Lazy Boy รองรับกระดูกสันหลังและบั้นเอวของคุณในทุกตำแหน่งการเอนของเก้าอี้ เก้าอี้ปรับเอนไฟฟ้ารุ่น Power XR ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของ Lazy Boy ที่ให้คุณโยกเก้าอี้ได้เหมือนกับรุ่นอื่นๆ ความปลอดภัยในการใช้งานยังคงเป็นเรื่องสำคัญ เก้าอี้ปรับเอนไฟฟ้ารุ่น Power XR ที่พักเท้าจะไม่ปิดลงหากมีวัตถุขวางอยู่ ความหลากหลายของรูปแบบและขนาดเก้าอี้ คุณจึงสามารถเลือกเก้าอี้ปรับเอนไฟฟ้ารุ่น Power XR ที่เหมาะสมกับความต้องการของคุณ พบนวัตกรรมใหม่ของเก้าอี้ปรับเอนแห่งอนาคต ที่พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของและทดลองได้แล้ววันนี้